หิวห like ิว <laughs> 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 เหลืเอเกินฉันหิวบอยเฟรนด์มาฉันขอกินหน่อยฉันเบื่อแซนวิชตรงนั้นแล้วฉันจะกินแกนี่แหละบอยเฟรนด์มาแล็บกันก่อนทำไอ้อะแลบอย่างเดียวบอยเฟรนด์ทำท่าเหมือนแบบมองไปอยากจะเดินเข้าไปอุ้มน้องอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเอ้ย ดูรอยยิ้มโอ้โหโอ้อ้อ้โรโอเโหโอ้โหโอ้โหโอ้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 หตตอห้อ,ะะอ้อ้โหอ้โ้ เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลอัลมอนด์บอทนะฮะวันนี้อยู่ในเกมฟรายเดย์ไนฟังกินกันเช่นเคยนะครับเอาละฮะอันนี้เรามาอยู่กันในมอดที่มีชื่อว่าอวสานฮัลโหลคิตตี้นะฮะและแล้วเจ้าคิตตี้ของเรามันก็ตุยตายจากเราไปซะแล้วนะฮะมันกลายเป็นตัวปีศาจไปแล้วนะครับสำหรับมอดนี้นะซึ่งชื่อมอดจริงๆของเขามีชื่อว่า V S ก Hell on Kitty นะฮะมันไม่ใช่ Hello Kitty แต่ว่าเป็น Hell on หรือว่าเปิดโหมดนรกของเจ้าคิตตี้นะครับผมเอาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด,ด้วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมโอ้โหมิกิเกือบหลุดคำเลยดูหน้าตรงนี้ดิคือมันด้านหน้ามันเป็นเวอร์ชันฮัลโล่คิตตี้ธรรมดาใช่จ้าแต่ดูด้านซ้ายด้านขวาดิวอตเดอรอะไรวะเนี่ยแหมอันนี้เราไปที่สตอรี่หมดกันเลยนะฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้แอนิเมชันบายเฮ้ยเอาว่ะหวัดดีคิตตี้เออตื่นเช้ามาวันนี้มันช่างสดใสจริง เดินมาด็อกเด็กด็อกเด็กอืมสดใสเลยเกินสวัสดีครับเอ้ยว่าไงแล็บกันบอ <laughs> มาถึงชวนแลอ็อไปแก่เฮ้ยอะไรอะ่ะเดี๋ยวก่อนเ <laughs> <laughs> มื่อกี้คือบ <laughs> อยเฟรนเลยต่อยอกหรือจับนม <laughs> ไอ้บอยเฟรนบอยเฟรนนี่ตัวป่วนอีกแล้วนะแล้วดูที่เสื้อบอยเฟรนเป็นแบบเลือดอาบนนะแน่ากลัวจังเลยเอ๋แม่เอ้ยเอยวอร์ชันนี้น่ารักนะ เขาวาดบอยเฟรดกับเฟรดให้เป็นแบบเหมือนฮอลล็อคิตตี้ด้วยเห็นไหมเอ๋เอยจัดไปสดใสนนม้นนี้เย้เฮ้ยเอาอ่ะได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้เหมือนแบบเออเป็นเพลงแรกไงสดใสสดใสไปก่อน เป็นการเซ y ฮัลโหลก่อนที่จะเปิดโหมดนมรกของเจ้าคิตตี้นะฮะเย่ yeah. จัดไปเพลงกดสนุกดีเนสะใช้ได้บอยเฟรนด์ท่าทางตลกดีเออ แต่คนออกแบบทำดีนะฮะตัดแปลงทุกอย่างให้กลายเป็นเวอร์ชั่นแบบคิตตี้ไปเลยเอยสวยเอาไว้เพลงแรกไม่ยากมากนะเอ้ยใช้ได้นะเพื่อนวัดดีวัดดีวัดดีเฮ้ยอะไรกันเน,นี่ยเอ้ยเรียกเพื่อนแล้วเพื่อนไม่สนใจไม่นะโหโดนอิกโนเอ้ยวัดดี ได้ยินเสียงบ o y f r i e n d นะอันนี้คือมาเข้าบ้านเขาใช่ไหมเฮ้ยคิตตี้ทำอะไรอ่ะกินขนมปังเหรอเริ่ดูหน้าคิตตี้เอ้ยเริ่มแบบเศร้าโศกเสียใจนะฮะนะแมแต่ว่าจะเศร้าไปทำไมนี่ไงมีบ o y f r i e มาอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยใช่ไหม b o y f r i e n บอกเอาจริงๆคิตตี้อาจจะรำคาญบ o y f r i e ก็ได้นะตาม l a ปอยู่ได้ เอเอ,อเออจดไปสวยอันนี้คือ,อยังไง่ะคือเราอยู่ในบ้านของเขาเหรอใช่ไหมโอเ้เอาละเอาละเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ Oh my God เดี๋ยวนะจบกันคิตตี้ที่เรารู้จักเมื่อกี้มันดึงหน้าเหรอคิตตี้ดึงหน้าเออเอ,อาอะไปเออจะไปเสียงเขาเข้มขึ้นเลยนะตอนนี้เหมือนคิตตี้เจ็บคอมาเออโอ้โหอ,อ,อยู่ดีๆก็รัวมามเออทันอยู่ทันอยู่ อยู่ดีๆก็โดนคิตตี้หนึ่งหนาใส่หน้าตึงหน้าตึงตั้งชื่อคลิปดีมั้ยเนี่ยคิตตี้หน้าตึงใส่บอยเฟรนเอ <c oughs> สวยเฮ้ยเฮ้ยแต่ทำแอนิเมชันได้ดีนะ ไอคอนก็สวยดีเอะจัดไปไหนขอดูอันต่อไปหน่อยหุ้ยทำอะไรอะ่ะเออเออมองเฮ้ยน่าเหมือนหมาเลยอันเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนหยิบมีดวิ่งไล่ฟันเลยอใช่เหรอวะเอาแล้วอันนี้อะไรอะ่ะคิตต y home บ้านของคิตตี้นะฮะเปิดดูเงียบวัสดีจ้ะเฮ้ย,ฮยเอ้ยกลัวแล้วอ y friend ช่วยด้วย โอ้ยังเถื่อนเดี๋ยวกนเดี๋ยวนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันไม่ใช่คิตตี้ที่เรารู้จักแล้วนี่มันเป็นมดอวสานคิตตี้จริงๆให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์ดโอ้โหแล้วน้องดูด้านขวาดิฮะหลังลาโพงอะมีแซนวิชเนื้ออะไรอยู่ด้วยอ่ะวัดโอ้โหแล้วบอยเฟรนด์ก็ยังร้องกับเขาเลยเออออ้ย มันมีโนดโนดตกใจนะฮะเฮ้ย,ยกดแล้วเขาทําทัาโจมตีใส่เราด้วยนะคือยังไงถ้าเกิดเราไม่กดนี่คือเราตายเลยใช่ไหมหโอ้โหดูเออตีปาเถื่อนโอมไบยก็เอ้ยทมไมแม่ใช้ความมุนแรงขนาดนี้เออฟันฉับฟันฉับเอาไป โอ้โหหน้าตาแบบหลอนจัดๆเลยนะขยับทีดูตาเขาดิครับโอ้ oh my god เออแล้วประเด็นคือน,นี่คือเรามาสู้กับเขาทำไมวะเนี่ยแย่งแซนด์วิชเหรอ <laughs> หรือจะมาเป็นเนื้อในแซนด์วิชให้เขาเออเกิร์เฟรย์บอยเฟรย์นี่ไปทุจกจักรวาลจริงๆจัจกรวาลหลอนของคิตตี้ก็แม่เอ๊ไหมแล้วคิตตี้หลอน เดี๋ยวฉันจะล้องแล็บจนกว่าแกจะกลับไปเป็นปกติแล้วเมื่อไหร่แกจะเลิกฟันเราเอ๊ะแมจับปจะเพลงก็เพลินเพลินดีนะฮะลูกศอนเพลินดีไม่ยากไม่ยากชอบตอนที่เขากดลูกศรแบบไหนกันฮะที่ชอบตอนที่เขากดลูกศอนขึ้นค้างๆเลย หน้าตาแบบกระตุกจิตมากเลยเออชอบตอนฟันนะสวยดีเออทำละเอียดดีนะฮะเอ,อ๋แม่โอ้โหตอนกดลูกศรขวาคลางก็แน่กลัวนะเลยเอ๋โอ้โหฟันยับยับเฮ้ยเราเห็นคิตตี้หลอนหัวล้อไฟนะฮะเวอร์ชันนี้ เอา้าวมีการหัวลออ้อใส่ด้วยทำไมบอยเฟรนด์แกเสร็จชันเน็แกจะมาเป็นเนื้อในแฟนวิของฉันเหแหยแม่เดี๋ยวเกิร์ลเฟรนด์ก็น่าจะปกป้องบอยเฟรนด์เหมือนเดิมพอบอยเฟรนด์จะตายพบเกิร์ลเฟรนด์ก็จะพาไปมิติอื่นเออสวยจับไหม ใกล้จบแล้วมาเลยคิตตี้คิตตี้เวอร์ชั่นออกมาจากนรกสวยโอ้โหตอนหลังๆนี่แบบคิตตี้มันฟันยับๆเลยนะเอาอ่ะแล้วบอยเฟรนด์ก็เอาชีวิตรอดมาจากคิตตี้ปีศาจร้ายคิตตี้เฮลออนจนได้นะฮะถ้าพร้อมแล้วอันนี้เดี๋ยวเราไปส่วนต่อไปกันนะฮะนั่นคือฟรีเพลย์นะครับผม ซึ่งฟรีเพลย์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเล่นตั้งแต่ Really Happy ลงไปให้ดูนะครับมาเราไปดูกันไอตัวเมื่อกี้นี่หว่ามาแบบเวอร์ชันขาวดำบ,บนโลกมนุษย์นะฮะเออตัวเฟรน์นี่คือวิ่งหนีหายไปละหายไปพร้อมลำโพง <c oughs> ยังไงยังไงบอยเฟรน์ลุยเออมาอ๋อเพลงนี้เออ จากมดไอ้มิกกี้เมาส์ป่ะถ้าพี่จะไม่ผิดนะ่มีได้ทำฉากขาวดำ mouse d o e เอาวะ่ะแต่ต้องเป็น avi ดีใช่ไหมจัดไปสุ่ยสายมดเออจริงจริงมันก็เข้าอยู่นะชิตตี้มันเป็นแมวไงม้าเป็นหนู ิตตี้นี่คือมันเป็นเพื่อนกับมิกกี้เมาส์ป่ะเป็นไปได้เป็นไปได้ไไดแมวกับหนูเอออันนี้เราคิดภาพอ,อีกแบบหนึ่งก็ได้นะ <c oughs> คือหนูคิตตี้มันกินมิกกี้เมาส์ไปแล้วไงแล้วก็ยึดเพลงนี้ไปเป็นหนัวของเขาเออจัดไปโอ้กดอย่างมันอันนี้ สวยย yeah. เเ้อจัดไปดีครับเจ๋งเจ๋งเจ๋งให้ชอบมากเลยเอาอ่ะ เพลง Really Happy ก ouais ็จบลงแล้วนะเราไปเพลงต่อไปนะ The Dark Desire ความต้องการที่แสนดำมืดของเขาเอาวะอะไรวะเนี uh ่ยเฮ้ยน่ารักอันนี้น่ารักนะแต่ฉากแบบมืดน่ากลัวเออความต้องการที่แสนดำมืดของน้องคิตตี้ใช่ไหม Boyfriend เอาไง Boyfriend ทำท่าเหมือนแบบมองไปอยากจะเดินเข้าไปอุ้มน้องอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเฮ้ยดูรอยยิ้มโอ,โ,โอ้โหโอ d อ้หอไหโะเนหโอเอ้อโอ้โหแอ้วจะยิ้มคอ้อ้่าโอยา้้นจริงๆเหรอ้ออ้อ้อ้หโออ้อ ตอนร้องหลอนกว่าเดิมอีกให้ตายเถอะโอ้ยคิตตี้ที่เรารู้จักจบกันทีคือต่อไปนี้ถ้าเกิดพี่เจอไอ้ฮัลโหลคิตตี้นี่คือมันจะไม่ไม่เป็นแบบเดิมเลยนะจะเห็นภาพพวกนี้ติดตาไปแล้วเอมเอ สวยเฮ้ยเพลงดีแต่ตัวละครเนี่ยน่ากลัวอ๊ะน้องๆชอบตอนที่เจ้าคิตตี้ตัวนี้กดล,ลูกศรอ,อะไรพี่ชอบตอนที่มันกดล,ลูกศรขึ้นไหมหลอนจัดๆเลยเยแหม สังเกตเจอเฟรมปะเจอเฟรมถอยไปอย่างไกลแสดงว่าเจอเฟรมตัวชิตี้ว่ะทุกคนเอ๋เอ๋ไอ้ไอตัวเปียกสวยเยี่ยจบลงอย่างสวยงามนะฮะ อารมณ์แบบเหมือนไปเจอคิตตี้เวอร์ชันมนุษย์เหรอที่มันเป็นหน้าผู้หญิงโผล่มาตอนตนะ้นน่ะอันนั้นพี่ไม่รู้จักนะถ้าใครรู้จักพิมพ์บอกพี่ได้นะฮะเอะเราไปตรงเพลงต่อไปกันนะฮะ stars of darkness ดวงดาวของความมืดมิดเหรออาวามาเราไปดูกันเฮ้ยตัวนี้นี่เองเอแล้วดูิร์ลเฟรนด์เอาอ่ะคือพี่ลืมชื่อตัวละครพวกนี้นะฮะแต่ว่ารู้จักอยู่นะเออนาลกอ่ะ,าาอะไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอในมดนี้นะพี่นึกว่าตอนแรกมีแต่คิตตี้ซิเออ เดี๋ยวนะ do i d s e r v e this เดี๋ยวเดี๋นี่ฉันสมควรได้รับสิ่งนี้งั้นหรอ why did i event exist ทำไมฉันถึงต้องมีตัวตนกันด้วยเนี่ยฉันเกิดมาเพื่ออะไรประมาณนี้นะฮะโอ้โหเนื้อความอย่างหลอนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์หลอนๆของคิตตี้นะใช่ไหมเอ๊ ำหรับคนที่ชอบเสพความหลอนถ้าเกิดเคยเจอซีรีส์หลอนของคิตตี้ก็น่าจะรู้จักเรื่องพวกนี้ดีเนี่ยมันพูดอย่างไรนะฉันสมควรได้รับสิ่งนี้เั้นหรอทำไมทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ <c oughs> นี่คืออะไรอารมณแบบเหมือนทำไมฉันถึงต้องมาเจอบอยเฟรด์หรอแล้วเี็กเขาหินได้โปรดพีสไอ้นี่ฮะได้โปรดกอดฉันทีออเออมาดีๆสิจ๊ะ อย่ามาแบบหล่อนๆเราจะยอมกอดนะถ้ามาแบบหล่อนๆนี่กอดไม่ไหวเออดูๆไปก็แบบเขาเขียนภาพเนวแบบน่าสงสารน่าสงสารนะเนี่ย please don't เอามาด้วยอย่าตะว่าใส่ชั้นสิได้ปโปรดเอ้ยเหมือนน้องเขาโดนทำร้ายอะ่ะเออ ไม่ฉันถึงต้องเกิดมาด้วยนะอย่าตวาดใส่ฉันไม่ได้โปรดเอาอ่ะฉันต้องการได้รับความอบอุ่นได้โปรดกอดฉันทีแล้วก็อย่าดดุฉันเลยแต่เขาก็จะทํทำนะเอาตัวหนังสือหล่อนมาขึ้นรอบๆเรื่อยๆเออสวยงฮอมะเฮ้ยใช้ได้เลยนะ เดี de de <color Pokémon> ๋ยวนี Man, Man, <c oughs> <f> ้เดี๋ยวพี่จะพ้นเดืเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่พลจะพาไปดูฉากตายแล้วก็เวลาที่เราไม่กดเครื่องหมายตกใจนะฮะมาเราไปดูกันหิวหิวเหลือเกินฉันหิว m y f r i e n d มาฉันขอกินหน่อยฉันเบื่อแซนวิชตรงนั้นแล้วฉันจะกินแกนี่แหละ boyfriend มาแลบกันก่อนทาไออะแลบอย่างเดียว นี่ฮะพอเราไม่กดเครื่องหมายตกใจเราตายทันทีเลยนะคือเราโดนเขากินนะงำเอาว่ะแล้วดูท่าเกิร์เฟรนเกิร์เฟรนบอกอ๊ตายแล้วบอยเฟรนหายไปไหนเหลือแต่ฉัน <laughs> เออกด Enter ดูนะฮะอะ่ก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่หน้าเกิร์เฟรนเมื่อกี้อย่างแาเลยตอนตาย เอาล้วฮะก็สำหรับมดนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเป็นมดโอซานคิตตี้ที่เราเคยรู้จักกันนะฮะโอ้โหไม่แน่เลยฮัลโหลคิตตี้ที่แสนบ้องแบวของพวกเรามันตายจากเราไปซะละนี่กลายเป็นแบบปีศาจร,ร้ายเฉยเลยนะฮะเลยน่ากลัวจัดจัดเอาล้วฮะถ้าทุกคนชอบมอดนี้คลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย,ย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พลออมมอนบอลขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะแลล้้้วววววเเเเดดดีีีีี๋๋ยยไงรรรราาจอกัััััันนนนท่คคคิปหหบบบสสส